โหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด subscribe กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธครับ วันพุธที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยครับนะ ก็เหลือเดือนกว่าๆนะ จะขึ้นปีใหม่แล้วนะ ครับตอนนี้ก็มีข่าวเยอะแยะนะ ทั้งการเมืองบ้างนะฮะ การโลกบ้างชาวดวงชัยเนี่ย สารพัด แต่ตอนนี้ที่ดังก็มีว่า เรื่องผู้บัญชาการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะ บิ๊กต่าย บิ๊กต่าย บิ๊กต่ายมาแรงแซงโค้งเลยนะครับนะ เป็นข่าว เป็นข่าว ผมก็เลยไปเอาดวงมาดูครับนี่นะ เชื่อไหมครับว่า บิ๊กต่ายเนี่ยชื่อเดิมชื่อทศพร เป็นคนชอบเล่นดวงนะ ก็แสดงว่ามีอาจารย์ดีหรือตัวแกเองก็ไม่รู้นะ ศึกษา ที่แกแก้แก้ดวงมาตลอดนะ เออ แล้วก็ได้ผลแต่ว่ามันไม่ ไม่ได้ยาวไง มันได้ช่วงสั้นๆนะครับนะ ถ้าดูตามวันเกิดดวงแล้วนะฮะ แกเกิด แปด ธันวาคม สองห้าศูนย์แปด เนี่ยนะ ตรงกับวันพุธ ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนอ้ายปีมะเสงเนี่ย นี่จะครบแล้วนะ มะเสงเจอมะเสงอะนะ เป็นยังไงล่ะครับนะ คือจะ ตอนนี้มีข่าว มีข่าวเยอะเลย ข่าวเยอะนะ เดิมชื่อทศพรนะ แล้วก็เปลี่ยน เนี่ยแก แกแสดงว่าแกศึกษา หรืออาจารย์ก็ไม่รู้นะ เปลี่ยนเป็นกิติรัตน์ เปลี่ยนกิติรัตน์เนี่ยอักษรเนี่ยเป๊ะๆเลยนะ พันเพชรนะครับนะ แล้วแกได้มาเพราะชื่อนะ เพราะดวงแกดาวพฤหัสเสีย พฤหัสเป็น เป็นประ พฤหัสเป็นประครับนะ ไม่มีโอกาสที่จะขึ้นใหญ่นะ ว่างั้นเถอะ
Carbonato cálcico.
นี่แกก็พลิกขึ้นมาจนได้เป็น เอ่อ ผู้บัญชา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ เนี่ย ก็จะเอาดวงมาดูนะ มาดวงมาดู ตอนนั้นเขาก็แข่งกันนะ ระหว่างบิ๊กต่อ บิ๊กโจ๊กนะฮะ นะ กับบิ๊กต่ายนะ แต่ละโจ๊ก โจ๊กก็สู้ไม่ได้ เพราะตอนนั้นโจ๊กไม่ดีครับ ยังไม่ดีอยู่นะ โจ๊กยังไม่ดีอยู่ เพราะว่าดาวเสวยอายุหกปีไม่ดี ดาวอาทิตย์เนี่ยนะ มีปัญหาเยอะเลยเนี่ย บิ๊กโจ๊กจะหลุดเมื่อไหร่ครับ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอากันว่าวันนี้คุยเรื่องบิ๊กต่ายก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังมีเรื่องเยอะแยะนะครับนะ มีต่อมีต่ายนะมีต่อมีต่ายนะครับนะ ตอนนี้บิ๊กต่ายเนี่ย คือพื้นดวงแกนี่นะ พฤหัสพฤหัสไม่เด่น อาทิตย์ก็ไม่เด่น จันทร์ก็ไม่เด่นครับจันทร์ก็ถูกราหูกุมนะครับนะ แล้วก็อาทิตย์ก็อยู่ใน ราศีพิจิกนะครับ ธาตุน้ำอ่ะอาทิตย์จมน้ำอ่ะนะ แล้วก็พฤหัสก็ไม่เด่นนะ พฤหัสเป็นประนะฮะเนี่ยเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องดูว่าเออแล้วแกได้ดีได้เพราะเนี่ยตรงนี้เลยครับนะ ที่ได้ดีแล้วก็ผมดูว่าน่าจะมาจาก เออ แกแก้ดวงอ่ะแก้ดวงนะแก้ดวงนะ โอ้นี่ดูแล้วเป๊ะๆเลยครับผมดูไว้ อันนี้เคยออกอากาศไปเมื่อวัน วันที่ยี่สิบสองมีนาสองห้าหกเจ็ดนะเนี่ย เออ ยุคเศรษฐาใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วนะเนี่ย ก็เอามาเทียบดูว่านี่จะมีข่าวไม่ค่อยดีเพราะอะไรเพราะ หมดโปรครับดวงกันหมดโปรนะฮะหมดโปร วันนี้พฤหัสก็เข้าเข้า เข้าเข้าเข้าอะไร น่าจะน่าจะรอดได้ไหมเราต้องรอดูด้วยว่าพฤหัสจะย้ายเข้า ย้ายเข้าราศีกรกฎนะฮะ เมื่อไหร่ เอาปฏิทินมาดูก็ประมาณโน่น พฤษภามิถุนายนนะฮะ ก็แสดงว่าเนี่ยจะรอดไม่รอดนะครับนะ เนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ย ช่วงปลายปีต้นปีนี่แหละครับนะเนี่ย เพราะว่ามีอะไรเรื่องเยอะแยะนะครับอาจจะถูกฟ้องถูกฟ้อง อาจจะถูกทำอะไรโอ้เยอะแยะ คือเราดูดูตามดวงนะฮะดูตามดวง ตอนนี้ดูที่ พื้นฐานดวงนะ แก แกมีโอกาสก้าวถึงตำแหน่งไม่มี เพราะราหูแกเป็นเกษตรครับนะ แล้วมีจันทร์เป็นมหาอุดอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีนะ มีมีโอกาส เพียงแต่พฤหัสเป็นประนะครับนะครับ ช่วงอายุห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบเนี่ย drop ลงครับนะดวงไม่ไม่ทะลุอ่ะ แต่แกขึ้นมาได้เนี่ยนะเพราะเปลี่ยนเนี่ย แกแก้ไขตามสาย คงมีอาจารย์ดีนะผมว่านะเนี่ย ไม่งั้นไม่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 เล่นดวงนี้แล้วครับนะ ก็เอามาดูกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้จะรอดไหมผมว่าน่าจะไม่รอดนะ เอ่อจากนี้ไป จากนี้ไปถึงเดือน เดือนพฤษภา ก็ดูว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมก็ดูกันนะครับนะ แกเขาต้องแก้คนเราเราถ้าเราเล่นดวงนะมันต้องแก้ต้องแก้ นะครับ ฉันบอกว่าไอ้ดวงเนี่ยมันชะตาเนี่ยมันแก้ได้จริงๆจริงครับ แต่ถ้าต้องแก้ให้ครบสูตรนะ วิธีแก้ผมนี่นะเปลี่ยนชื่อสกุลปั๊บนี่นะ เปลี่ยนลายเซ็นปั๊บเนี่ย ต้องเสริม เมื่อเปลี่ยนแล้วต้องเสริมเราไปไปฐานใหม่ต้องมีตัวเสริม ก็คือเนี่ย สร้าง สร้างไอ้แซงกีนี่แหละเป็นตัวเสริมนะครับเนี่ย ก็คิดอยู่เรื่อยว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ เคยแก้คนเยอะแยะทำการเมืองนะ แต่ทำไมทำไมอยู่ไม่นานอ๋อ เราขาดตัวเสริมอะต้องเสริม เวลาเปลี่ยนแล้วต้องเสริม เมื่อเราปลูกบ้านใหม่อะต้องตีเข็มให้แน่นนะครับนะเนี่ย โอ้มันเยอะนะเพราะโหราศาสตร์เนี่ยมันมีทั้งฮวงจุ้ย ตีลี่นะครับนะ แล้วก็ชื่อสกุลนะครับนะ แล้วก็บ้านที่อยู่อาศัยนะเนี่ยมันเกี่ยวพันกันหมดเลยนะ ลายเซ็นก็ดีอะไรก็ดีนะครับมันเกี่ยวกันหมดเลย ฉันต้องก็ต้องก็ต้องต้องใช้ให้ครบเครื่องนะ ก็ เอามาคุยกัน อะไรที่เป็น เป็นความรู้ที่ท่านจะเอาไปใช้ได้เลยฮะเวลาต้องแก้ต้องแก้ครบเครื่องนะครับนะ คือผมเคยแก้ให้ให้ผู้ใหญ่รัฐบาลทหารมาดีนะ บางทีมันทำไมมัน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  มันไม่นาน เราไม่ได้เสริมอะ ไม่ได้เสริมนะ หมายความว่าเราปลูกบ้านหลังหนึ่งเนี่ย ปลูกบ้านแค่ชั้นเดียวหรือสองชั้น ทีนี้มันจะขยายบ้านให้สูงขึ้นครับมันต้องตอกเข็มต้องดูต้องตอกเข็มใหม่ เราไม่ได้ตอกเข็มอะตรงนี้มันเลยไม่ไม่แน่นไม่แน่นนะเนี่ยเนี่ย ก็อาจเปรียบเทียบคุยให้ฟังนะครับนะ ครับมันก็มีเรื่องเยอะแยะนะที่จะคุย ตอนนี้ก็เอาเนี่ยที่บิ๊กต่ายกำลังดังเนี่ยครับคุยนะว่าจะรอดไม่รอดนะครับนะ ที่ไม่รอดที่มีเหตุเพราะอะไรครับเนี่ย เพราะว่า แกมาเพราะการแก้ไขอะ แก้เปลี่ยนชื่อนะฮะ ก็โอเคนะ ทำให้ได้ก้าวถึงตำแหน่งอย่างนี้ก็ สองปีก็คุ้มอะนะ สองปีก็คุ้มนะครับนะว่า ขึ้นมาใหญ่ขึ้นขนาดนี้ครับ แต่ตอนนี้มีข่าวไม่ค่อยจะดี ได้ข่าวว่ามีการเซ็นนะขายขายตำแหน่ง มีคนเสนอมาแล้วเนี่ยจะไปอยู่เป็นสารวัตร สนไหนสนไหนรองสารวัตรที่ไหนผู้กำกับที่ไหนต้องจ่ายเท่าไหร่ครับนะเนี่ยมันมีข่าวมันมีข่าว ฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้ครับนะ คือจะเกษียณอยู่แล้วปีหน้าเนี่ย มันก็ต้องหาเงินหาทองมาเอาไว้กินตอนแก่ แต่อย่างว่านะครับนะ เดี๋ยวนี้มันลำบากเดี๋ยวนี้มันเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ก็บิ๊กโจ๊กนี่เขาจะเป็นกันเลย เป็นเป็นหน้าห้องกันนะคนเสนอ คนที่ที่มีอำนาจเซกโนน บิ๊กป้อมบิ๊กป้อม <laughs> เนี่ย ไอ้ผมรู้หมดอะต่างๆนี่นะครับเวลาจะวิ่งจะวิ่งสายไหนวิ่งใคร นะ ฉะนั้นทำอะไรก็ต้องอย่างว่าแหละ เวลามีอำนาจถ้าดวงดีก็สบายไป ถ้าดวงไม่ดีก็ต้องหยุดนะ ไม่หยุดแล้วจะยุ่งนะ <laughs> เดี๋ยวนี้มันตามนะฮะมันตามเลยครับนะ มันแกะรอยตามไปเลยครับนะว่าไปทำอะไรไม่ดีมั่งแล้วเป็นยังไง โอ้โหมันย้อนหลังนะ ก็ดูอย่างทักษิณจะโดนไปย้อนหลังทั้งนั้นแหละเดี๋ยวย้อนหลังเพราะกฎหมายไม่มีหมดอายุแล้ว ย้อนหลังได้สบาย ฉะนั้นใครจะทำอะไรก็ต้องระวังนะครับนะ ถ้าไอ้สิ่งที่ไม่ดีนี่เนี่ยคุณต้องรอบคอบแล้ว คุณต้องวางแผนให้ดีหลายชั้นเลยนะ ถ้าจะหาเงินหาทองเนี่ย ต้องมีต้องมีตัวตัวกันชนนะครับนะ แต่มันก็ต้องลำบากกันนะเดี๋ยวนี้จะกันชนกี่ตัวกี่ตัวนะ เขาสาวได้หมดนะครับเดี๋ยวนี้เก่งมาก พวกนักสืบโซเชียลเนี่ยเก่งมากครับนะ ขุดคุยก็ทั้งโอ้โห เอาตระกูลพ่อแม่รู้หมดนะครับโอ้ลายมากลายมากนะ เขาถึงบอกว่าความลับไม่มีในโลกนะ ทำอะไรนี่ต้องระวังครับนะเอากันพอดีพอดี แบบเปิดเผยอ่ะนะ ก็ดีว่าผมผมไม่ค่อยมีความอะไรที่มัน คนเราก็ทำมันดีมั่งไม่ดีมั่งมันก็มีนะครับแต่ว่า อะไรที่มันไม่ไม่เสียหายนะครับมันก็ไม่ค่อยเป็นไร อะไรจะทำให้บ้านเมืองเสียหายหรืออะไรต่างๆเนี่ยโอ้มันอันตรายอยู่นี่ ฉะนั้นใครจะเล่นการเมืองก็ดี ใครที่มีอำนาจวาสนา นะ จะอวยคนมันจะเซ็นให้ใครเติมใหญ่นี่นะต้องระวัง ถ้าไม่เอาเงินเอาทองนะถ้าไม่ไม่ตามไอ้คนที่เขาเสียโอกาสนะเขาจะได้ก็ไม่ได้นะ มันก็หาเรื่องนะครับร้องร้องขุดคุย เออ ยุคใหม่ที่ผมว่าอยู่ยากถ้าถ้าถ้าแบบ ถ้าจะซิกแซกนะ ถ้าจะอยู่แบบสบายๆตรงๆอะนะ เปิดเผยเลยตามอำนาจที่มีเลยนะ อย่าไปเอาคนที่ ดวงไม่ดีแล้วคุณไปอวยเขาขึ้นมาใหญ่เนี่ยเดี๋ยวก็เป็นเรื่อง เพราะเขาดวงไม่ดีอ่ะ แต่เงินดีอ่ะ <laughs> โอ้โหตอนนี้ขุดคุยกันสนุกสนุกนะ ครับก็เลยบอกให้รู้ว่าดวงเขาปอดเป็นไงว่าต้องระวังนะ เพราะพฤหัสเสียเนี่ยตอนนี้ก็พฤหัสเสียนะ พฤหัสจะเสียเนี่ย จากจากเนี่ย ถึงพฤษภาปีหน้า นะครับ แล้วก็ไปทับพฤหัสเดิมพอดีเลยครับนะ พฤหัสเดิมก็ไม่เด่นครับไม่เด่นนะครับ อยู่ในราศีเมถุนเป็นประนะครับ สี่องศา สิบหกลิบดาเห็นไหม แล้วแล้วก็เกิดก็เกิดวันที่แปดธันวาสองห้า ศูนย์แปดนะครับ ตรงกับวันพุธขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้ายปีมะเสงครับนะเนี่ย ก็ดูฮะเดี๋ยวจะมีข่าวอะไรเยอะแยะนะก็มาว่ากัน ครับถ้าติดตามรายการอยู่นะครับใครสนใจแล้วก็จะร่วมนะ หมายความว่า ร่วมทำกุศลนะนะก็ว่ากันมา ก็ที่บริจาคกันมาก็ก็จะต้อง เดินเดิมการให้เสร็จตอนนี้ก็คงยังไม่ขยายเลยนะ ก็ สำหรับสำหรับไอ้ ไอ้ตำหนักใช่ไหม ตำหนักราหูนี่มาเหลือเหลือ กระเบื้องที่เสาหน่อยนะ อีกสิบสองเสานะ ใครจะบริจาคก็ก้อนละห้าร้อยบาทนะครับสลักชื่อ แล้วอะไรนะ คุณคุณปื๊ด
คุณปื๊ดตรุษจีนน่ากลัวมาก
อะไร
กำลังอิน
ตรุษจีนน่ากลัวมากกำลังอินกับการเขียนฤกษ์อยู่
คุณคุยคือคุณเสียเวลาหลังข่าวได้ไหมหลังรายการได้ไหมคุณจะชอบทำอะไรแบบแบบอะไรนะ
ชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะพลังงานมาเต็มช่วงเช้าไง
มันต้องคุยกันนะให้ให้ประโยชน์กับผมมั่ง
มันจะไม่ใช่วันของหนู
กับท่านผู้ฟัง อะไรไม่ใช่ว่าทุกวันนั่นแหละเออเออ
แบ่งงานกันทำ
มา
คุณอิสรีถามว่า สวัสดีค่ะ
ครับ
คอนโดห้อง สี่สี่ทับหนึ่งศูนย์แปด ดีไหมคะ
อยู่ชั้นไหนอ่ะ
ไม่รู้เลย
คือไม่รู้จะรู้ได้ไงสี่สี่ถ้ามันอยู่ชั้นอะไร ไอ้ชั้นที่มันเป็นประนะ เป็นนิดมันก็ไม่ดีสิ ถ้าอยู่เป็นชั้นเป็นมหาอุดเกษตรมหาจักรราชาโชคก็ดีครับนะ คุณต้องเวลาจะถามใครมึงไปหาหมอ คุณไม่บอกอาการป่วยไม่บอกอาการต่างเนี่ยคุณก็รักษาไม่หาย
คุณพจน์บอก คนแรกที่กดไลค์ครับ คุณภูภูสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
อาจารย์คะ เลขที่บ้าน สี่เจ็ดเก้าทับหนึ่งเก้าหนึ่ง ดีไหมคะ
มันไม่ดีตรงที่เลขเจ็ดนี่แหละมันจะมีปัญหา เริ่มแรกก็ดีครับแล้วต่อไปก็จะมีปัญหาตามมาสี่เจ็ดเนี่ยนะ แล้วมีทับอะไรนะ
ทับหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
นั่นแหละ กว่าจะได้ดีก็ก็จะจะเหนื่อยอยู่สิบปีนะอันแย่ไม่ดีอ่ะนะ วิธีแก้ก็มีก็มีนะก็มีนะ
คุณ
แก้ไม่ยากแก้ไม่ยาก
คุณ Oppo บอก สองหกศูนย์ทับสาม ดีไหมคะ
<coughs> เริ่มต้นดี เริ่มต้นดีแต่ลงท้ายไม่ค่อยดีต้องระวัง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะนะ เพราะไอ้เลขสามนี่แหละนะ คือไอ้เลขจริงๆนะจำไว้นะเลขที่มันจะ ให้คุณก็มี สองสี่ ห้าหก เก้า เลขที่ไม่ดีก็มีไม่ใช่เป็นเลขมันดีเลขดีอ่ะแต่ว่ามันดีไม่ดีมันจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาด้วย ก็จะมีสามเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ ฉะนั้นต้องดูที่ว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่ตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายนะ มันจะบอกครับมันจะบอกนะแล้วต้องดูว่าบ้านหันทิศไหนนะ บ้านทาสีอะไร นะ มันจะบอกครับมันจะบอกนะ ทีนี้คุณไม่ได้ให้ข้อมูลละเอียดผมก็รู้จะไม่รู้จะเอ่อวิธีวิเคราะห์อะไรยังไงครับนะ ก็ก็ไอ้นั่นกันนะครับ เอาว่าไงคุณเปิดคิวคุณละเออ ยังยังอะไรอยู่อ่ะ โอ้ยคุณนี่จริงๆอะนะ
ก็แหมน้องแอดมินอีกคนมาก็ทำงานไปเซ่
แอดมินก็จบแล้วหมดหมดหน้าที่แล้ว
เอาหมดหนูก็หมดแล้ว
อะไร
ช่วงนี้หนูกำลังอินกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็อีกก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องคุยกันหน่อยแค่เวลาไม่กี่นาทีอ่ะเออ แม่
เล่นตัวเข้าใจไหม
อ๋อเล่นตัวเหรอ <laughs> จะเกี่ยงค่าตัวเหรอเออ คุณนี่ คุณอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าทีนี้พอมีความรู้มีความสามารถ เก่งมากก็เลยก็จะจะจะแยกวงใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็คุยกันดิ
ก็กำลังติดพันว่างานกำลังเดิน
อะไรงานกำลังเดิน
เดี๋ยวพอขี้เกียจแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย
เออ
เนี่ยไฟมันติดแล้วไงจุดติดแล้วไง
ติดติดอะไรว่ามาติดมา
ขยันไง
ขยัน
ขยันเป็นพักๆ
ตอนนี้คุณขยันก็มาคุยว่าคุณขยันเรื่องอะไร แบ่งปันกันบ้างเนอะ
<laughs> ขยันเป็นพักๆ
ยังไม่ทันอะไรจะพักแล้ว มีอะไรคุยบ้างที่เล่าสู่กันฟังเออ เออ
ไม่มีค่ะวันนี้ไม่มี
เมื่อวานไปไหนมาบ้างทำอะไรบ้างเยอะ
เขาก็ไม่ได้อยากรู้สักหน่อย
อะไรเอ้าเขาก็อยากรู้ที่หมายคนดังอ่ะคุณปื้นคนดังอ่ะเขาก็อยากรู้ทั้งนั้นอ่ะเออ
พวกมาพวกมันไส้
เออจากอีปื้นเนี่ยเป็นคุณปื้นยังไม่พอใจเหรอเนี่ย
<laughs> อะไรคุณปื๊ดแหละเขาเรียกด็อกเตอร์ปื๊ดนน
เออไปไปรู้ไปกัน
<laughs>
คุยกันหน่อยเออ
ไม่มีอะไรจะคุย
อ้าว ผมจะถามคุณไง
ถามว่า
อ้าว คุณคุณนี่จะบ้าป่ะ
<laughs>
ผม ผมไม่จะพูดอะไรกับคุณนะ
ไม่มีก็ไม่ต้องพูด
เออคุยคุยคุยกันคุยกัน เห็นได้ได้ข่าวมีของดีๆอะไรเยอะแยะทำไม
เอาเดี๋ยวก่อนสิเราอย่าเพิ่งเปิด
อ้าว
ต้องปีใหม่ไปแล้ว
อ๋อปีใหม่ไปแล้ว ก็เกินเกินที่ว่าจะทำอะไรบ้างใช่ไหม ปีใหม่
แต่ว่าไปไปเทียบดูแล้วเขา มันไม่ไม่ได้ไม่ได้
อะไร
ไม่ work เดี๋ยวค่อยคุย
<laughs> อะไร
มันไม่ work มันอยู่ในช่วงของการศึกษา
อะไรไม่ว่าผมเห็นคุณตัวนี้คุณจะทำอะไรบ้างใหม่ๆเนี่ยเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยวเรียบเรียงก่อนอันไหนสำคัญค่อยทำ
เออ ไหนจะมี มีเรื่องยาใช่ไหมไม่ใช่ยาไม่ใช่เหรอ
ชา
เออชา
แต่ชื่อชื่อมันไม่รู้จะโดนอยสคบวิ่งหรือเปล่า
แล้วมีอะไร ทำไม
ชาเลือดงาม
ก็ไม่มีปัญหานี่
เหรอ
เออ แล้วอย่างอื่นน่ะ
ดีท็อกสมุนไพรระเบิดธาตุ
โอ้ แล้วยังไง
มีแค่สองตัวเนี่ย
อันนี้มันเรื่องกาย เรื่องเรื่องที่จะดูดโชคอ่ะดูดโชคลาภอ่ะ
อ๋อเรากำลังศึกษาเรื่องสิบสองนักษัตรอยู่ว่าเอ๊ะมันดียังไงนะอะไรอย่างนี้
เออ เออเออเออ
เดี๋ยวค่อยมานำเหนอ
ไม่ใช่นำเหนือ คือคือผมถ่ายทอดให้คุณแล้วคุณต้องพยายามไปต่อยอด ใช่ไหม ผมรู้ว่าอายุมันมากแล้วนะมันมัน มันมันไม่ไหวอ่ะมันไม่ไหวมันจะ สมบุกสมบันมันสมัยก่อนไม่ได้แล้ว ก็ต้องมีคนรับช่วงนะรับช่วงนะ ผมเห็นแล้วคนที่จะรับช่วงได้อะมีคุณอ่ะ ที่ที่มีความรู้รอบด้านนะเป็นระดับด็อกเตอร์นะ
ขนาดนั้นเลย
เออ
ดรเก๊เปล่า
ใช่ไหม อะไรด็อกเตอร์เก๋ป่ะ <laughs> คุณโชว์ได้แหมนะ ด็อกเตอร์แล้วด็อกเตอร์ถูกโฉลกด้วยนะ
อืม
ถูกอาชีพด้วยนะ ด็อกเตอร์อะไรนะ เธอนี่ ทีนี้คุณประเภทเขาเลยนะ เอ่อสมัยก่อนก็เป็นพวกอะไร ไอ้พวกลูกชิ้นนะนะ เอาเอาเอาปลากปลาลูกนี่มาบีบบีบแล้วก็ปิ้งขึ้นมาเนี่ย มันจะแค่บีบมันจะปิ้งใช่ไหม
อ่ะ
แต่นี่ไม่ใช่แล้วมันจะกลายเป็นลูกนะ
ลูกอะไร
เออ
ลูกสนุกเหรอ
ลูกสนุกบิเลียนลูกบิเลียน
เออ
แต่ไม่ใช่มันธรรมดากลมๆนะมันทาน้ำมันหมูด้วย
โอ้โห
มันลื่นจับไม่ติดเลยอ่ะ
มันก็คบไม่ได้ดิ
<laughs> คบได้ต้องจับให้ติดนี่คบได้อะแล้วคุณก็พลิ้วอยู่เรื่อยพลิ้วพลิ้วไปเรื่อยอ่ะ
เออ
แล้วอ้างนู่นอ้างนี่อ่ะใช่ไหม ไม่ได้
ไปเถอะเดี๋ยววันนี้มีงานต่อ
อะไรอ่ะ
พร้อม
มีงานอะไร
งานเยอะแยะไปหมด
เออเหรอ
วันนี้ก็ชอบคุยจังเลยเนี่ย
เอาผมผมผมคนคนขี้เหงาอ่ะ วันนี้ก็มีคุณกัญญาพร จตุพิธพรพิเศษนะครับนะ ก็ อันนี้เป็นสมาชิกถาวรมา บริจาคมา สามพัน บาทนะฮะ ก็ โอเคครับนะพวกสมาชิกถาวรสบายมากเราเตรียมแล้ว มีที่ไปพักไปพักจิตพักกายนะ เนี่ย ตอนนี้ ก็สาธุยินดีในบุญนะครับ ตอนนี้จะเริ่ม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 ขึ้นไปพักแล้ว
ไปอยู่ป่าไผ่หรือไง
ป่าไผ่นี่ก็ได้ข่าวเธอจะไปอยู่ไทยจะไปสร้างอะไรป่าไผ่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ชีวะสมอาจารย์อ่ะเป็นป่าไผ่
เออ อ๋อชีวาสมอ่ะ
ชีวะสมอืมเพราะว่ามีป่าไผ่สูดดมอากาศได้ยังดีเลย
ที่ ดีไหม เอาเอาให้แน่เอาให้แน่ป่าอะไร
ป่าไผ่
เหรอ ต้องต้องต้องปลูกไผ่กวนอิมนะ เออ
ไม่รู้การเดชาก็ปลูกอะไรก็ไม่รู้
เอาแล้วก็ไปปลูกไงสิ ผมมอบหมายคุณไปตรงนั้นไปเป็นเจ้าแม่ที่นั่นแล้วไงเออ
อ๋อถ้าที่อุทัยใช่ไหม
เออ
โอ้ยหนูจะทำสวนลุกชาตินุ่น
เออเหรอ
เออแบบว่าเดินไปเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ทางเขาวงกตอ่ะ
เออเหรอ
เออ
แล้วเป็นไง
ไม่เขาวงกตที่มีสมุนไพรไง
เหรอ เตรียมมาแล้วมีมีกี่ชนิด
กำลังศึกษาอยู่
โอ้โหคุณศึกษาไม่จบเลยเนี่ย <chuckles>
<laughs> มันเยอะไปหมดเนี่ย
เหรอ
เดี๋ยวจะให้เป็นหมอยามั่งละเดี๋ยวจะให้เป็นหมอดูมั่งละ
เออ เออ
เดี๋ยวจะให้เป็นหมอเดี๋ยวจะกลายเป็นหมอผีไปต่อไป
<laughs> ตอนนี้กำลังจะให้เป็นไงเออเป็นหมอผีเนี่ยดีนะเออถ้าจับผีใส่หม้อได้นี่โอ้โหดังเลยนะเออ <chuckles> รู้รู้สึกว่า คุณเปิ้ลนี่ต้องเปลี่ยนไปเป็นด็อกเตอร์เปิ้ลได้ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่รายการ TikTok นะอันนี้มันรายการของอาจารย์มาคนคนละเรื่องนะเนี่ย
เอาทำไมก็คุยได้อะ
TikTok โน่นถึงจะไปคุยแบบไร้สาระอ่ะ
เออเหรอโอ้โห คุยคุยกับคุยกับด็อกเตอร์อาร์ตเหรอ คุยกับหมออาร์ต
ยี่สิบสามนาทีแล้ว <laughs> ยี่สิบสามนาทีแล้ว
เออกี่นะ ยี่สิบสามเลยก็บอกที่แหมมันเยอะแล้ว <chuckles> เราพูด
ควรจะไปตั้งแต่สิบห้านาทีแรกแล้ว
<laughs> เออคุณแล้วคุณมาชวนคุยทำไม
ใครชวน ปาดโถ
<laughs> เอาครับขอบขอบขอบคุณ ขอบคุณครับทุกทุกท่านที่ให้ให้ติดตามกันนะครับนะ ก็ โอเคนะ เอ็ม ซี ทั้งหลาย อย่างน้อยเช้าๆก็ได้คุยอะไรให้มันสบายใจสบายใจนะพอดินฟ้าอากาศไม่ค่อยจะดีใช่ไหมเดี๋ยวลมหนาวมาเยอะมีฝนมาแทรกนะ
อ๋อมีเรื่องคุยมีเรื่องคุย
อ่า
Netflix กำลังจะออกรายการอาจารย์นะ
เหรอ
เอออาจารย์เล่นหนังอยู่ใช่เหรอ
เล่นเล่นเล่นนี่ไงซี
สาธุสอง
ซีรีส์ซีรีส์เออ
วันที่สี่ธันวาอย่าลืมชมนะ
เหรอ <laughs> เรื่องนี้เรื่องนี้เป็นพระเอกนะ เออ เป็นพระเอกเออ
ใช่หรือ ใช่หรือ
ใช่ <laughs> เป็นเจ้าของวัดอ่ะวัดวัดที่ที่น่ะ
understood ไปก่อน
เออ โอ้ มาเร็วนะ สงสัยคงจะดังอีกแล้วจะดังอีกแล้ว เผื่อใครจะมาจ้างเล่นหนัง
โอ้โหอย่าไปเชียวนะ
เอาไป
สงสารคนพาไปมั่งเหอะกว่าจะขึ้นได้แต่ทีละชั้น
ก็คุณบ้าเปล่ะ คุณก็ไปเห็นเขาถ่ายถ่ายถ่ายบนวัดเลยนะ บันไดเท่าไหร่นะ
โอ้โห
กี่ร้อยเจ้า
เดินได้ไม่ไหวอ่ะ
สองร้อยกว่าขั้นใช่ไหมสองร้อยเก้าสิบขั้นใช่ไหม มันเป็นศาลาสองชั้นใช่ไหม แล้วก็เดิน
อันนั้นมันคนละเรื่อง
เออ
อันนั้นมันคนละเรื่อง
คนละเรื่องอ่ะ
คนละเรื่องอันนั้นมันขุนพันธ์ มันจบไปแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขุนพันธ์ ที่ไปถ่ายสุพรรณอ่ะ เรื่องนี้แหละ
สาธุเหรอ
เออ
อ้าวหนูไม่ได้ไปเหรอวันนั้นอะ หนูจำไม่ได้
เออ
ไอ้หนูก็ไปทุกครั้งนี่หว่า
คุยไปรู้เรื่องดีกว่าไปเถอะนะขอให้ทุกท่านโชคดีครับพบกันใหม่ครับส่ายหัวเลยนะเอาละครับสวัสดีครับ